ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝันแล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ พามาขนมันช่างพีครับเมื่อกี้ก็ให้ดูตอนไถแล้วเนาะ เดี๋ยวนะของน้องจรวดนะครับ เดี๋ยวมาดูรถของน้องจรวด เพลิงไล่เบา บางเชียบเพื่อนๆเอาออกไปตั้งห้ากิโลนะครับห้ากิโลกว่าๆนะ
ครับเสียเช้าครับ
ดูดู มาหัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะผม มาอายุสามเดือนครับตัวนี้ปลูกช้ามากนะจะมากุมภาแล้วนะ
หัวนะครับหัว
นี่นะครับหัวก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับยังไม่ตามเป้านะครับ น้ำจะมาแล้วเนี่ยน้ำอยู่ตรงนี้แหละ
ฝากเจ้าของคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ฮะฝากฝากเจ้าของคอมเมนต์ <laughs> พอน้องจรวดบอกฝากเจ้าของคอมเมนต์มาด้วยนะครับเจ้าของไม่ได้มาถอนนะครับ ช่างพีไม่ได้มาถอนนะครับนะพอน้องจรวด ประดะเขาบอกว่า เขาทำหายังยืดแล้ว <laughs> มาถอนที่ไรไม่เคยเจอหัวใหญ่นะครับ อ่าโอ้ยังไม่ได้ขุดเลยพอน้องจรวดตอนนั้นน่ะ หลุมน่ะอือ ยังไม่ได้ขุดเลยพอน้องจรวด ยังไม่ได้ขุดเลย ขับออกแล้วไอ้แต๊กไอ้แต๊กไปโจ้ระเบิดบอลแล้วก็จับนะ ก็จับฮะ ข้างยุ่งเรื่องให้ตู่ นี่ก็บรรยากาศตอนค่ำๆเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวเอาขึ้นอีกคันหนึ่งเนาะ ไปรถของช่างนะครับฝั่งโน้นก็อีเขียวนะครับเดยวตะปิ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้หนุ่มมัดเตอร์นะครับตะปิของเรานี่เองนะครับ แรงทุกอย่างนะครับโทรศัพท์ลำโพงนะ เดี๋ยวให้พ่อน้องจรวดไถทำทางก่อนนะครับ โอ้ฝังยุงกันเรื่องนั่นแหลม <laughs> ขนาดเลือกนะ บัดเลี้ยวบัดเลี้ยวนะเออ ไม่มีจอบนะผมเดี๋ยวเอารถไถไถ ขออู้งานแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งว่าผมเนาะ ผมไม่ใช่คนเหนือนะ แต่ว่าอู้เก่งอยู่ <laughs> เดี๋ยวอู้งานแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ต้องเอาในประโยชน์บล็อกในนิกแหลมเอาในเอาในโชว์นะเอาในบล็อกนิกเอาในโชว์ เลี้ยวบนดอกกระเบิด นะครับก็รถไม่คุ้นมือนะผมก็รถแต่ละคันความรู้สึกมันจะไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ไอ้อาจารย์นี่อาจารย์นี่เอง ไม่มีจอบนะครับ ทำงานไม่มีจอบก็จะยากหน่อยนะครับ <laughs> เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อ๋อดีขึ้นมาอยู่อ๋อใช้ได้ใช้ได้ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เดี๋ยวผมเก็บตัวนี้ก่อน เออ พอได้อยู่พอได้อยู่ เอ้ยเอ้ยจะได้ อืม โอ้ฟังยุงกันเรื่องตัวแหลม เดี๋ยวให้พ่อน้องจรวดไปทำตรงทางออกนะครับประมาณสิบกว่าร่องนะครับ อ่าเขียว ตัวนี้เอาออกห้ากิโลนะครับตัวนี้ออกสามกิโล คนละแบบคนละสไตล์ นี่อุ้ยมันก็จะเงาๆหน่อยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เคลือบนะครับ เดี๋ยวกระดาษทรายมาขัดแล้วก็เคลือบเอาไว้นะครับ มาเดี๋ยวผมขอทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวของพ่อน้องจรวดออกนะครับ โอ้เบียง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  โอ้ ได้เลย โอ้ใช้ได้ครับเพื่อนๆ โอ้ ไปเลย ไปเลยไปเลย ไปเลย เอาแล้วมันจะงานหยาบไหมล่ะเนี่ย เอ๊ะอะไรหาจอบมาหน่อยมันจะจมแล้ววะ มาช่วยเข็นหน่อยมันจะจมแล้ว เอาทุกคนเลยเด้อมาช่วยเข็นก่อน ทำมันติดมากเดี๋ยวมันจะทำยาก ดินมันอันนี้อยู่ว่าขับมาแบบชิวๆแล้วจุบลงเลย อืมดินเปียกอยู่ มาช่วยกันก่อนเด้อ พี่ พี่พี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทรงผมเท่มากเลย ผมว่าต้องมีสาวๆหลายคนเลยชอบเขานะเนี่ยแบบทรงเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข็นนะครับ
กระปองโจ
ปัง
ไม่ได้พุ่งออกนะฮะกะว่ามันยังไม่เป็นไรนะครับมาล้วลงไปเลย
โอ้แรงเยอะจัง
เอา ช่วยกัน
ขนาดนี้
ถ้าเราฟื้นหลายรอบมันจะติดมันจะติดนานนะมันจะติดลึกแล้วมันจะทำยากเอา
สุลอมเปล่า
เอา โอ้
ไม่หมด แต่ว่าควันโคตรเยอะอ่ะ
เออ
อันตรายจัดอันตรายจัด
เออใช่ได้ปะ
อ่ะก็ไล่ก็ไล่เลยมั้ย
โอ้ตัวนี้มันล้อมันไม่หมุนเลยนี่มันถูมา
โอ้ยดินนุ่มยัง
แต่ข้างล่างแข็งอยู่นี่เอาไปอย่างงี้แหละ
นั่นแหละนะนั่นแหละนะ
ข้างล่างแข็งอยู่นี่ข้างล่างมัน หรือว่ามันจะลงตรงอื่นอีกปะ
มันลื่นในล้อหน้าน่ะนะ
อืม
อะไรจะดัก
อ่ะ เดี๋ยวไปตัดต้นต่อ
ไอเกิน
มาหลังจากขึ้นแล้วเดี๋ยวเรามาเอ็กระวังด้วย พี่พี่ ฮิวอุ้ยเรื่อนดู
เฮ้ย ดูดูดูทรงผมกับแว่นตาครับ
ในในลำโพงในลำโพง
นี่เปล่า
อยู่ในกระเป๋า แหมไม่ได้เปิดนะครับ แบตหมดสงสัยแบตหมด เดี๋ยวผมรีวิวให้วันหลังแล้วกันนะครับตำนาน สายแปลงนะครับ
ดูแต่ ดูแต่ทรงผมก็รู้ก็เท่อะ
ดูเพื่อนดูนะเหมือน
วันนี้ทรงผมอันน่ารักไหม
เหมือน เหมือนเหมือนอะไรเออเหมือนตัวการ์ตูน
เออ ทำไมมันไม่มันมืดจังปะ สงสัยมันพี่จิมอยู่สูงกันมั้งนี่ ผมต้องหาทำเลหน่อย
เหมือน
อยากให้เพื่อนเห็นหน้าแบบชัดๆนะครับ
เหมือนตัวการ์ตูนอะไรสักอย่าง
พี่จิมหันมาดู นี่ แว่นดำนะครับเพื่อน
ใครเป็น เอฟ ซี เขาบ้างครับ
บอกอะไรมีจุกข้างหน้าด้วยนั้นมีงอนมีงอนข้างหน้า
ไม่งอนไม่งอนไม่งอน
โอ้เท่เลยนะ เท่มากเลย
ธรรมดาสุดที่ไหน
ไป นี่ก็ของไอ้เขียว ว่าแรงเล่นข้างหน้าเยอะจัง
เฮ้ยก็มันเหลือกระตุ้ยหนึ่ง
กินด้วยกันบ่เรา
อ๋อเนาะไม่กิน
เป๊ปซี่นะครับเย็นๆนะครับช่วยได้
กินแล้ว
ใช่ สู้น้ำกระท่อมไม่ได้หรอกเป๊ปซี่ของคุณ
โอ้ชื่นใจเอาอีกอ่ะ
ผมฟันตั้งนานนะชาเต็มมาก
เพื่อนๆว่าเหมือนผมไหมครับนี่เอ๊ะหันมาดู
ลูกคุณเอ็ม
ไปตรงไหนคนเขาว่าพ่อลูกนะครับ
มันได้ยังไงดู
ยังไงป๋า ทำไมไม่มีเสียงต่อ
เสียหมดแล้ว
เสียงหมดแล้ว
หมดแรงแล้วคุณ
โอ้มืดเลยนะครับเพื่อนๆ มืดเลยมืดเลย ไม่รู้ว่าจะถ่ายเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีอยู่ที่ลานมันนะครับ น่าจะสว่างๆกว่านี้หน่อยนะครับไป คนเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ มาถึงนานแล้วนะแต่ไม่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ก็เริ่มจะบางๆแล้วไปเลย ถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้คน เสร็จก่อนก็ให้เขาออกไปก่อนนะครับไม่งั้นจะออกกันนานนะครับคนที่ ขุดเสร็จแล้วนะ ตรงไหนนก เอาตรงไหนตรงไหน ไหน เมิดค่ำแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าได้เท่าไหร่ นี่มีบัตรคิวด้วยนะ จริงบอก ตรงนี้อันโตย อ๋อเขียว รอเลย โอ้ย
กลอกเรียก
ผู้รับเงินในนามในเงา
เออ เซ็นอะไรเป็นยังไงเงอ
โอ้ยอดเลย อู้บนอีกแล้วฮะ
ยี่
ทำไม
เจ็บระดับเจ้าแหละแล้ว
ขาลงนะเพื่อนๆสามสิบเอ็ดบาท
หันมาให้เห็นหน่อย โอ้ยไหนคนข้างหันมา หันมาเลยแกมองไม่เห็นนี่นี่
ลายตาแล้ว
สองพันร้อยสิบส
สองพันหนึ่งร้อยนะเพื่อนสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท โอ้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ